ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกบัตร Garena ตามที่ตกลงกันไว้ท่านผู้ชมครับห้าคอมเมนต์นะครับที่จะได้บัตร Garena ในวันนี้ท่านผู้ชมผมก็เคลียร์คอมเมนต์เสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมครับมีเมนต์ที่ถูกระงับไปแค่เมนต์เดียวท่านผู้ชมเป็นเมนต์ด่านะท่านผู้ชมครับแต่ผมก็เปิดเข้ามาท่านผู้ชมเพราะว่าเผื่อถามว่าเปิดเข้ามาไหมเผื่อสุ่มเจอพี่ได้อธิบายให้ฟังครับว่าเออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะท่านผู้ชมครับก็แต่ถ้าสุ่มไม่เจอเดี๋ยวพี่มาอธิบายให้ฟังตอนท้ายคลิปประกันท่านผู้ชมโอเคไปลุ้นกันดีกว่าท่านผู้ชมว่าใครจะเป็นคนได้ท่านผู้ชมคลิปนี้เลยท่านผู้ชมไอคลิปที่ว่าผมบอกว่าเนี่ยคลิปพิติ๊กนะกิจกรรมใหม่แจกเพชรเม้นยูดีท่านผู้ชมครับก็นั่นแหละ เหมือนกันทุกวันเสาร์ท่านผู้ชมครับผมก็จะแจกเพชรอยู่ทุกวันเสาร์ท่านผู้ชมครับก็ใครที่มาเม้นยูดีไว้ก็มีสิทธิ์ได้ท่านผู้ชมมีสิทธิ์ลุ้นท่านผู้ชมครับนี่วางไปเลยจึ๊บ ป้าบเรียบร้อยท่านผู้ชมจังหวะนี้ เก้าสิบ เก้าสิบเมตรท่านผู้ชมครับมาดูดีกว่าว่าใครจะได้ท่านผู้ชมครับ คนแรก อ่าก๋วยเตี๋ยว number one <laughs> บ้านน้องขายก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ <laughs> เฮ้ยแต่พูดแล้วอยากกินเลยแต่พรุ่งนี้แล้วก๋วยเตี๋ยวมาพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เข้าไปซื้อคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวน้องก๋วยเตี๋ยว number one เป็นคนได้นะผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนพี่เติมเงินไปแล้วผู้ชมครับนี่ ซื้อบัตร Garena ก่อนผู้ชมครับบัตร Garena มูลค่ายี่สิบบาทห้าใบน้องจะได้ตัวละครใหม่ถามว่าตัวละครใหม่มันดีไหมครับพี่เดี๋ยวพี่มีรีวิวตัวละครใหม่แบบเจาะลึกอีกทีผู้ชมครับพี่ว่า มันเอาไปบวกกับสาม สามอย่าง บอกเลยว่าโคตรโกงผู้ชมตัวละครใหม่อะใครที่แบบว่าถ้า ice wall ไม่เยอะพออะมีร้องผู้ชมครับบอกเลยว่าถ้าตัวละครใหม่บวกกับไอเนี้ยสาม skin ผู้ชมครับคือบอกเลยว่า โกงมากตัวละครใหม่เนี่ยถ้าเกิดใครได้ไปก็ขอให้โชคดีผู้ชมใครที่ได้ไปก็นั่นแหละลองใช้ดูผู้ชมผมว่ามันมีโอกาสผู้ชมเพราะว่ามันถือปืนไรเฟิลจู่โจมได้ทุกกระบอก <coughs> และสามารถยิงเจาะ ice wall ได้ซึ่งการถือไรเฟิลจู่โจมและยิงเจาะ ice wall ได้ผมมองว่าคือแบบ ปกติผมก็ชอบเจาะ ice wall แล้วผู้ชมแต่ว่าถ้าไม่ใช่ เอ เค มันเจาะยากผู้ชมเพราะว่า ถ้าไม่ใช่ เอ เค level หกที่ว่ามันมี skin ในการเจาะ ice wall มันเจาะยากจริงๆกว่าจะ ice wall จะแตกพอมีตัวนี้มามันก็เสริมได้อีกคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอตัว เซนที่ผมใช้อยู่คุณผู้ชมครับคือมันมี skill พิเศษวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มันมี skill พิเศษคุณผู้ชมก็คือมี skill ที่ว่าพอกดใช้ปุ๊บมันจะเพิ่มอัตราการทำลาย ice wall คุณผู้ชมแล้วก็พวกวงโคโน่อย่างเงี้ย เวลาเล่น สี่ สี่คุณผู้ชมครับถ้าเกิดมีคนโกงกลางโคโน่และระยะไกลอ่ะพี่ไม่วิ่งเข้าหานะครับพี่เจาะโคโน่ทิ้งเลยนะครับ ถ้ากลางโคโน่ชุบเพื่อนนี่คือพี่เจาะนะครับไม่ใช่ว่าเออเฮ้ย มันกลางโคโน่แล้วพี่จะปล่อยนะครับบอกเลยว่า ระดับพี่แล้วนะครับถ้ากลางโคโน่มาพี่เจาะครับ <laughs> พี่เถื่อน พี่บอกเลยโคโน่โคโน่พี่เจาะหมดเลยถ้าอยู่ไกลอ่ะ <laughs> ไม่มีนะว่าลอยชุบเพื่อนได้อะไรอย่างนี้แล้วค่อยยิง <laughs> ไม่มีนะครับพี่เจาะโคโน่หมด เพราะปกติจะมีบางคนที่แบบพอเห็นว่าเป็นโคโน่แล้วเขาจะไม่ยิงนะครับเพราะว่า มันเจาะยากเขาก็จะรอแบบว่าเปลืองกระสุนเนี่ยเขาก็จะรอว่าให้แบบว่า คู่ต่อสู้อ่ะคือโคโน่หมดนะครับยำไส้กรอกสรุปน้องอยากกินอะไรครับก๋วยเตี๋ยวหรือยำไส้กรอกครับ <laughs> โอเคท่านผู้ชมมาคนต่อไป ป้าบเจ้าพ่อคุณผู้ชมครับคนนี้ ขอรักกดไลค์ให้แล้วคุณผู้ชมครับขอบคุณครับได้แล้วครับเจ้าพ่อนะครับคนนี้ เป็นคนที่สองนะครับที่ได้รางวัลนะครับในค่ำคืนนี้คุณผู้ชมครับผมก็แจกห้ารางวัลทุกวันเสาร์คุณผู้ชมครับวันไหนที่แจกที่ไม่แจกวันเสาร์แต่ไปแจกวันศุกร์จะบอกจะแจ้งในคลิปอีกทีคุณผู้ชมหรือว่าถ้าเกิดมีการแจกวันอื่น นอกเหนือจากวันเสาร์คุณผู้ชมก็จะมีการบอกในคลิปคลิปนั้นคุณผู้ชมซึ่ง ปกติถ้าเกิดแบบว่าไปแจกวันอื่นบางทีพี่จะไม่ได้เขียนหน้าคลิปนะว่าพี่แจกบางทีแบบถ้าเป็นคลิปกิจกรรมแบบเติมเพชรเดียวอะไรเงี้ยพี่อาจจะมีแจกคุณผู้ชมแต่พี่อาจจะไม่ได้บอกว่าพี่แจกแต่พี่จะบอกในคลิปไง พี่จะไม่ได้บอกหน้าคลิปว่าพี่แจกนะอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็เลยว่าอ่าในผู้ชมก็คือแบบแล้วแต่คนที่ดูไปก็จะได้ไปคุณผู้ชมนี่ อ่ะฮะ คนที่สามชม ช่วงนี้คนเล่น Free Fire น้อยมากเลยคุณผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดยังไงกับ Free Fire ครับตอนนี้หรือว่ากลัวโดนปิดกันเลยก็เลยเลิกเล่นแต่ว่าส่วนใหญ่บางทีแบบว่าในสำหรับพี่นะ ส่วนมากปกติที่พี่ไม่ค่อยเล่นเพราะว่าพี่ติดมังงะติดอนิเมะติดอะไรด้วยคือแบบช่วงนี้พี่ไปดูอย่างอื่นแล้วพี่ก็ทำงานด้วยคุณผู้ชมก็เลยว่าไม่ค่อยได้มีเวลามาเล่นคุณผู้ชมจะเล่นหลักๆก็คือเพราะว่าทำคลิปนี่แหละก็เลยว่าถ้าตอนเที่ยงเดี๋ยวนี้แทบไม่ค่อยเล่นนะครับทำคลิปมากกว่าคุณผู้ชมจะเป็นแบบแนวทำคลิปอะไรมากกว่าคุณผู้ชมครับ ก็เลยว่าเออไม่ค่อยเล่นเล่นน้อยคุณผู้ชมครับ อ่าคนนี้ อึ๊บ แล้วก็มีหลายคนนะครับสงสัยนะครับว่า Free Fire จะปิดตัวไหมครับพี่ใครที่คิดว่า Free Fire จะปิดตัวนะครับพี่บอกเลยนะครับว่า Free Fire ไม่ปิดตัวแน่นอนนะครับเพราะว่า ทาง Garena Free Fire คุณผู้ชมครับต้องมีการแบบว่าล้าง Free Fire ไว้ทุกรูปแบบแน่นอนชมครับเพราะว่า ไม่มีทางให้เกมปิดตัวไปแน่นอนชมเพราะว่ามันเป็นแหล่งเงินทุนอย่างหนึ่งแล้วก็คนที่ไปเม้นด่า พับ จี Mobile นะครับเลิกได้แล้วครับ พับ จี Mobile กับ Free Fire มันเป็นค่ายเดียวกันครับน้องไม่ใช่ค่าย Garena หมายถึงบริษัทที่สร้างเกมนะครับเป็นบริษัทเดียวกันนะครับก็คือ พับ จี Mobile กับ Free Fire อ่ะถูกสร้างจากบริษัทเดียวกันนะครับส่วน พับ จี ที่ฟ้อง Free Fire อ่ะคือ พับ จี ที่ขายใน Steam คุณผู้ชมเป็น พับ จี คอมนะครับไม่ใช่ พับ จี แบบโทรศัพท์นะครับเพราะฉะนั้นก็ หยุดไปด่าเขาเลยแล้วครับไม่ต้องไปคอมเมนต์ไปให้ดาวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับกับ พับ จี Mobile นะคุณผู้ชมเพราะว่าคือเราพวกเดียวกันครับคือเราแบบเออค่ายเดียวกันเลยคุณผู้ชมครับคือไม่จำเป็นต้องไปเม้นด่าคุณผู้ชมเพราะว่าเม้นด่าไปก็เท่านั้นคุณผู้ชมเขาไม่ได้เป็นคนฟ้องนะครับก็คือคนที่ฟ้องจริงคือค่ายของ พับ จี ที่ว่าเป็น พับ จี แบบว่าที่เล่นในคอมนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็หยุดด่า พับ จี Mobile ได้แล้วคุณผู้ชมโอเคก็เติมเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับแล้วก็ ที่ผมจะบอกก็คือ นี่ครับมันมีคอมเมนต์หนึ่งคุณผู้ชมครับมีคอมเมนต์หนึ่งที่ว่าเป็นคอมเมนต์ด่าคุณผู้ชมพี่ไปเอาออกมาแล้วพี่ว่าพี่เอาออกมาแล้วนะ ประมาณว่านะครับเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังนะคุณผู้ชมนี่ครับไหนไหนเอ่ยไหนเอ่ย นี่ครับนี่ครับเว้นของน้องอะไรเนี่ย ชัยวัฒน์ ศรีพวงนะครับก็บอกว่าเออจะเม้นทำไมครับเยอะแยะนะครับไม่ได้ไม่ให้หรอกคุณผู้ชมครับมันหลอกนะครับ ให้เม้นเฉยๆ รู้ไว้ด้วยถ้าแจกจริงเนี่ยทักมาหากูได้เออประมาณนั้นผู้ชมก็นะครับ ก็พี่ก็แจกของพี่ตลอดคุณผู้ชมถ้าเกิดสุ่มมาเป็นชื่อใครพี่ก็แจกคุณผู้ชมครับสุ่มได้ ยู ไอ ดี ใครพี่ก็แจกคุณผู้ชมส่วนไอ้ป้ายแดงๆนี้ที่ถามว่าคืออะไรครับพี่อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้าน้องเปิดสาธารณะไว้ครับช่องถ้าเกิดน้องติดตามใครก็แล้วแต่แล้วน้องเปิดสาธารณะไว้มันจะขึ้นอย่างนี้คุณผู้ชมมันจะขึ้นบอกว่าเนี่ย ติดตามคุณแบบสาธารณะมาห้าเดือนแล้วคุณผู้ชมถ้าขึ้นสีแดงแสดงว่าติดตามมาห้าเดือนถ้าเกิดขึ้นสีม่วงแสดงเป็นคนที่ได้หัวใจบ่อยที่สุด นี่คุณผู้ชมได้หัวใจของคุณเป็น หนึ่งในผู้ที่ได้รับหัวใจจากคุณมากที่สุดคุณผู้ชมครับก็คือเมื่อก่อนพี่แจกใจบ่อยๆมากแต่ช่วงนี้พี่ติดงานพี่ก็เลยไม่ค่อยได้แจกคุณผู้ชมเห็นปะสีแดงไม่ค่อยมีแสดงมี เอฟ ซี ใหม่เยอะคุณผู้ชมครับนี่ แต่เป็น เอฟ ซี เก่าจะมีอย่างนี้ด้วยคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้สิบเดือนเลยมั้งคุณผู้ชมครับติดตามมานานมากคุณผู้ชมก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามคุณผู้ชมมาถ้าเกิดติดตามนานๆเนี่ยคุณผู้ชมมันจะขึ้นเห็นปะแต่น้องต้องเปิดสาธารณะน้องติดตามนานๆอ่ะมันจะขึ้นหลังชื่อน้องเนี่ย แต่มันจะพี่จะเห็นแค่คนเดียวน้องจะไม่เห็นคุณผู้ชมอย่างเนี้ยได้ใจบ่อยคุณผู้ชมติดตามนานแล้วก็ได้ใจบ่อยแต่ว่าใส่รักได้ใจจะได้มากกว่าคุณผู้ชมครับ เนี่ยเนี่ยมันเนี้ยประมาณนี้คุณผู้ชมแปดเดือนเลยมั้งเนี่ยมันจะบอกว่าใครติดตามมานานแค่ไหนคุณผู้ชมมีบอกด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมนี่แต่ว่าจะเป็นพี่คนเดียวที่เห็นพี่ก็จะรู้ว่าอ๋อคนนี้คือคนที่ติดตามพี่มานานแล้วก็ขอบคุณอะไรอย่างงี้คุณผู้ชมครับนี่ แล้วก็อีกอย่างหน้าตาของ creator คุณผู้ชมมันจะมีตรงนี้ด้วยคุณผู้ชมนี่คือ หลังบ้านคุณผู้ชมแล้วมันจะบอกว่าเออมันจะมีบอกนี่คุณผู้ชมครับเนี่ย ไอ้นะวะคนที่ติดตามล่าสุดนี่ ผู้ติดตามล่าสุดคุณผู้ชมครับนี่คือผู้ติดตามมันจะบอกผู้ติดตามล่าสุดเลยนะว่าใครที่มาติดตามเราล่าสุดบ้างแล้วก็ช่องเขามีผู้ติดตามเท่าไหร่คุณผู้ชม นี่คือหลังบ้านที่ลึกๆเลยคุณผู้ชมครับสำหรับเอ่อคนที่ทำ YouTube มันจะมีนะคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้คุณผู้ชมนี่คือหลังบ้านของพี่นะพี่ให้ดูเล่นๆเฉยๆไปแล้วคุณผู้ชมแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเมนนะคุณผู้ชมครับใครที่พลาดโอกาสในกิจกรรมนี้คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมแบบนี้อีกนะคุณผู้ชมขอให้ติดตามผมไปก็พอคุณผู้ชมครับถ้าแสน sub เดี๋ยวผมมีแจกเพิ่มแน่นอนชมแล้วก็ ไม่ต้องรอแสน sub ก็ได้ถ้ามีกิจกรรมอะไรอีกพี่มีแจกปุ๊บพี่ก็จะมาแจกอีกคุณผู้ชมครับก็ รอดูแล้วกันคลิปไหนที่บอกว่าแจกของรางวัลคุณผู้ชมก็แจกแน่นอนนะครับสุ่มแจกนะคุณผู้ชมมีโอกาสได้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมถ้าไม่เม้นก็คือจะไม่มีโอกาสได้เลยแต่ถ้าเม้นอย่างน้อยถึงจะไม่ได้วันนี้แต่ยังมีโอกาสได้ในวันหน้านะคุณผู้ชมครับขอแค่เราเข้าเม้นเราก็จะมีโอกาสได้แน่นอนนะครับตามนั้นไปแล้วแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย